แล้วก็ยังมี MAXKY กับบาสเมื่อกี้
ครับ
นะฮะ
ครับ
บาสเด็กอ้วนที่แท้จริงมาเป็น guest
ถูกครับ
อ๋อแต่น้องบาสน่าจะไม่ได้ขึ้นมาละ
ใช่ครับ
ดูความสำเร็จของเพื่อนๆอยู่ข้างล่าง
ถูก
ไปชวนมันมายังไงครับ MAXKY ถึงได้ชวนบาสมาได้
หยิกหัวมาครับ มานี่มานี่
<laughs> บาส มาโชว์เป็นเพื่อนหน่อยเว้ย
ถูก
แล้วบาสตอบว่า
<laughs> อ่าก็ได้
เพราะว่าหัวมันโดนจับอยู่ไง
<laughs> ใช่
ปล่อยได้ยัง
ต้องมาสภาพนั้นแหละครับ
อ๋อแล้วตอนเลือกเพลงนี่ใครเป็นคนเลือกเพลงอะไรกี้
แม็ก เลือกเพลงเหรอครับก็เลือกพยายามเลือกด้วยกันฮะอยากให้รู้สึกว่าความหมายเพลงมันดี
ครับ
นะครับ
ซึ่งเพลงนี้ก็คือ เพลง 40 กิโลเมตร
ใช่
40 kilometers
per hours
per hours
correct
ก็ค่อนข้างช้าทีเดียวนะฮะตำรวจไม่เรียกแน่นอน
ใช่ครับตอนแรกจะขอ 120 กิโลแล้ว แต่ว่าตำรวจมาก่อนใช่
เร็วไปหน่อย เร็วไปหน่อย ก็เลยเลือกเพลงนี้มา
ใช่ครับ
อ่ะไหนไหนตอนนี้คือบาสก็ไม่อยู่บนทีนี้
อย่าจะทำอะไร
ไม่จะให้พูดถึงการโชว์กับเขาไง
อ๋อ เกือบนะ
แบบขอบคุณอะไรเขาที่แบบว่า
โอเคได้ครับ ก็จริงๆเนี่ย พอร่วมงานกับบาสมาเนี่ยเรารู้สึกว่าการที่ต้องมาร้องเพลงหรือมาทำโชว์เนี่ยมันต้องมีเรื่อยๆแหละ
ครับ
ก็เลยแบบ อยากทำออกมาให้มันดี ก็เลยแบบปรึกษากับบาสตลอดอะไรเงี้ยครับ ก็อยากจะขอบคุณน้องบาสมากๆ ที่ พยายามขู่เข็นแม็กออกมาจนมันออกมาสภาพนี้ได้
อ๋อคือ
ใช่
โชว์นี้นี่เป็นเพราะเขาเลย
ใช่เขาขยี้แบบอย่างนี้ตลอดเลย แม็กก็เลยแบบ ก็ต้องสู้ไปกับเขาแหละครับใช่ครับผม
ครับ ก็เป็นถือว่าเป็นโชว์ที่ขอเสียงให้กับโชว์นี้หนึ่งทีด้วย 40 กิโลเมตร โชว์ต่อมาก็คือไม่พูดถึงไม่ได้น้องปิง Rockstar